ชวนมาติดตามนะครับความอลังการของงาน Festival K-pop สุดว้าวแห่งปีอย่างงาน M.A.Y. JAM Festival in Bangkok 2023 จัดขึ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมที่ไบเทคบางนาครับ ก็เป็นการรวมเอาศิลปิน K-pop ตัวปังตัวพ่อตัวแม่มาเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยงานนี้ก็เริ่มต้นด้วยความสนุกสนานกับสาวๆวง ICHILLIN’ นะฮะที่ก็พาความคิ้วเปรี้ยวซ่า เรียกเสียงเชียร์จากหนุ่มๆได้เยอะมากเลย ก่อนจะมาถึงคิวนะครับของอีกหนึ่งแรปเปอร์ นั่นก็คือ BE'O แรปเปอร์ชื่อดังจากรายการ Show Me The Money ซีซั่นที่ 10 นะครับก็ขนเพลงมาเพียบเลยทีเดียว ไปต่อกันที่คู่หูดูโอนะฮะ DYNAMIC DUO โอ้โห นี่อยู่ในวงการมานานมากสำหรับชเวจาแล้วก็เกโคครับ ก็พาให้แฟนๆเนี่ยได้โดดกันต่อกับเพลงฮิตมันๆของพวกเขา แล้วก็ยังมาต่อกันด้วยยูคยอมนะฮะน้องเล็กแห่งวงบอยแบนด์ GOT7 ที่มาไทยกี่ครั้งก็ยังแซ่บระเบิดทำเอาอากาเซ่แฟนคลับเนี่ยก็โดดแดนซ์กันไฟลุกกันทีเดียวครับ เราก็มาปิดท้ายความมันกันนะครับ ด้วยความประทับใจกับแบคฮยอน main vocal จาก EXO ที่คัมแบ็กเยือนเมืองไทยหลังจากที่ปลดประจำการรับใช้ชาติเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งานนี้แฟนๆ ก็ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันเกิดครบ 31 ปีให้กับเขา เพราะว่าหนนี้ลัดฟ้ามาโชว์ในไทยตรงกับวันคล้ายวันเกิดพอดี
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ